เรื่องย่อละครเรื่องแม่เลี้ยง อี พี ที่สอง ออกอากาศวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ดาวรับบทโดยลีน่า ลลินา มีเรื่องหึงหวงกับโมนา ซึ่งรับบทโดยแนตตี้ นาตาชา กิ๊กของเวธัส รับบทโดยเป็นไต๋ นัฐนิช จนคลิปตบกันกลางร้านอาหารว่อนในโซเชียล พลอยแสง รับบทโดยแอน สิเรียม โกรธที่ดาวขยันสร้างข่าว คืนนั้นเองพลอยแสงกับดาวทะเลาะกันอย่างรุนแรง แต่เช้าวันรุ่งขึ้นทุกคนในบ้านกลับงงหนักมาก เพราะพลอยแสงกับดาวกลายเป็นคู่น้าหลานที่ตัวติดกันแจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา มิริน ซึ่งรับบทโดยอุ้มอิษยา เห็นการเปลี่ยนแปลงของทั้งคู่จึงได้นำเรื่องไปปรึกษากับพริษฐ์ ซึ่งรับบทโดยกองทัพพีค ติดตามรับชมละครเรื่องแม่เลี้ยงออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม